ออกตัวแรง
อ่าค่อยๆประคองเรือมากันแล้วกันนะครับ
ก็ไม่เจอเล็มมา
ครับผมอย่าพยายามออกเกียร์หกครับพยายามออกเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
ฟัง ไม่เจอเล็มให้มาเลยนิ่ม ถอยเลยเมื่อย
เพราะว่าเรือน่าจะมีปัญหาเที่ยวแรกก็
เอ้าเบิ่งเด้มเสีย
เออใช่ใช่
สะดุดไปแล้วเที่ยว
ก็เขา
ครับ เรือเที่ยวนี้ ร่องน้ำแดงเพชรนครสกุลพรนาวานั้นเป็นเรือของช่างหลังสิงห์ตักพนอมเป็นผู้ก่อให้
โอ้
มาหักเลยเอ้ย
ไม่ธรรมดาครับ
ครับส่วนเรือสิทธิศักดิ์นาวานั้นเป็นเรือช่างเพชรพลเจริญออก
หวานข้างหวานโตได้ป่ะนี่
เอาละเว้ยทีมงานสิทธิศักดิ์นาวาเรือดีในจากอุบลราชธานีน่าจะเป็นบ้านเดียวกันกับผาขาวทีมงานสิทธิศักดิ์เราดูสิว่าทีมงานร่องน้ำแดงเพชรนครสกุลพรนาวาเรือดีในจากวัดสว่างสุวรรณรามพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชศิลปะในการสนับสนุนทีมงานโคเต้โคเต้ไปลงโคเต้นั่งประชาเกมอยู่ริมตลิ่งดูสิว่าร่องน้ำแดงเริ่มเป็นเพชรนครสกุลพรนาวาภายในแซงมาดูว่าทีมงานสิทธิศักดิ์นาวาเรือดีจากอุบลราชธานีจะสามารถทำให้ทีมงานโคเต้ได้หรือไม่ได้
ตัวเดม อย่าบอกเราเข้ามานี่นะ
โอ้ได้หรือไม่ได้ครับมีเห็นชนะไปครับทีมงานของ
เออ
เรือทางลงพระน้ำเงินทัศน์สิทธิ์ศักดิ์นาวา
จักตัวนี้มีเลยเนาะ
แล้วก็ เรือทาง
โอ้โหจักตัวเลย
เพชรนครสกุลพรนาวาครับกำลังสับเข้ามาครับ มีปัญหาติดขัดอะไรหรือเปล่าครับทีมงานทางร่องน้ำน้ำเงินสิทธิศักดิ์นาวาครับ
อย่าเอายา
โอ
อย่าพูด้ยา
น้ำเข้าเรือ
ไม่เป็นไรครับ
เอ่อออกตัวแรงครับออกตัวแรง
อ่าค่อยๆประคองเรือมากันแล้วกันนะครับ
ก็ไม่เจอเล็มมา
ครับผมอย่าพยายามออกเกียร์หกครับพยายามออกเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
ฟัง ไม่เจอเล็มให้มาเลยนิ่ม ถอยเลยเมื่อย
เพราะว่าเรือน่าจะมีปัญหาเที่ยวแรกก็
เอ้าเบิ่งเด้มเสีย
เออใช่ใช่
สะดุดไปแล้วเที่ยวหนึ่งสำหรับเที่ยวตัวเรือสิริศักดิ์นาวาไม่เป็นไรครับ
ก็เขาแข่งลงมานี่ อันนี้จ้า
แต่ว่า
ค่อยๆประคองเรือเข้าเส้นชัยแล้วกัน อ่าสุดยอดครับขอบคุณทีมงานโคเต้ครับและแล้วสกุลพรนาวาหนึ่งก็
ข้างข้าเลยสีแดงนี่เนาะ
ปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัย ครับกรรมการไม่รอช้าตัดสินในเรือที่อยู่ร่องน้ำ สีแดงครับทีมงานเพชรนครสกุลพรนาวาหนึ่งเป็นเรือชนะครับพี่น้อง ฮึดแดดไป
เรือครับที่สมัครเข้ามาครับแปดลำที่หลังนะฮะลำที่ยี่สิบห้าถึงลำที่สามสิบสองนะครับทีมงานฝ่ายจัดพิจารณาแล้วครับ เรามาช่วยงานทีมผมผมก็ช่วยท่านครับก็จะสนับสนุนให้ท่านนะครับเป็นค่าอาหารนะครับจำนวนเงินห้าร้อยบาทครับต่อลำเรือนะครับยังไงก็ติดต่อประสานมาได้ที่สร้างเล็ก เอฟ ซี นะครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับ ทีมงานเรือที่สมัครมาลำที่ยี่สิบ ห้าถึงลำที่สามสิบสองนะครับที่สมัครเข้ามาท่านบอกว่าท่าน ไม่ขอรับค่าสมัครค่า
เก่งขนาดเลยสีแดงโอ้เฮ้เพื่อคนหล่อเนาะ
ชักลากนะครับไม่ขอ
มึงอ่ะ
ค่าหครับท่านว่า
สบอกเขาจิสนะแล้วเขาเขาโลนี่
ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันพิจารณาแล้วครับ
เลยนี่
ท่านมาช่วยเราเราก็ช่วยท่านครับก็อาจจะช่วยไม่เต็มที่แต่ก็ช่วยอย่างน้อยๆก็
จะบอกจิสนะแล้วคำโล โลนี่ไร นี่นะกลางนี่นะเออ ตัวนกนี่นะเอ
พอได้ ค่าน้ำมันนะครับท่าน
อ ตาทุกลาย
ยังไงก็ติดต่อรับที่สมัย เอฟ ซี ครับก็สนับสนุนไปลำละห้าร้อยบาทนะครับ ขอบคุณครับ เออปีหน้ามาใหม่เด้อสมัครมาก่อนหมู่
มันเนาะตัวนี่เนาะ
เออเรือสิทธิศักดิ์นาวาในรอบแรกก็